ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้ร่วมกับสถาบันขงจื้อนะฮะและก็สถาบันสมาคมการค้าวิสาหกิจไทยจีนครับนำผู้ประกอบการระหว่างประเทศมาแนะนำตำแหน่งงานพร้อมเปิดบูธรับสมัครงานจากนักศึกษาที่จบใหม่ครับ วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับร่วมกับสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และสมาคมการค้าวิสาหกิจไทยจีนมีความมุ่งมั่นนะครับในการส่งเสริมพัฒนาบุคลากรด้านภาษาจีนภาษาไทยในประเทศไทยโดยเฉพาะเขตพื้นที่ภาคเหนือครับมีการออกแบบหลักสูตรโครงการที่หลากหลายและพัฒนาบุคลากรขั้นสูงร่วมกับคณะและสาขาต่างๆของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อพัฒนาบุคลากรขั้นสูงพร้อมทั้งนะครับจัดงาน Job Fair นำผู้ประกอบการด้านโลจิสติกระหว่างประเทศและบริษัทชั้นนำนะครับมาแนะนำตำแหน่งงานต่างๆและรับสมัครพนักงานใหม่นะครับให้กับนักศึกษาที่สนใจด้วยครับ
สำหรับงานนี้นะคะก็จะเน้นต้องพูดภาษาจีนได้ค่ะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ท้าทายกับนักศึกษาจีนเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งนำบริษัทชั้นนำของประเทศไทยและจีนมากกว่า 30 บริษัทนะคะ มาร่วมกันเปิดบูธรับสมัครงาน แล้วก็รับสมัครนักศึกษาฝึกงาน ซึ่งมีรายได้ดีค่ะสำหรับนักศึกษาที่ฝึกงานจะได้วันละ 200 บาท ส่วนตำแหน่งงานนะคะ เริ่มต้นให้เงินเดือนอยู่ที่ 25,000 บาท หรืออาจจะสูงกว่านี้นะคะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความสามารถ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากนักศึกษาจากสถาบันขงจื้อเป็นอย่างดีนะคะ ก็มากรอกใบสมัครกันไว้จำนวนมากค่ะ ในตำแหน่งงานที่น่าสนใจ จากบริษัทจากประเทศจีน แล้วก็บริษัทเอกชนในประเทศไทยที่ได้มีการทำธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
อาจารย์หลิงผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันขงจื้อมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับบอกว่าเพื่อเป็นศูนย์กลางให้กับน้องๆนักศึกษาและผู้ประกอบการมาเจอกันนะครับซึ่งมีตำแหน่งงานจำนวนมากและก็ในเครือนะครับก็มีมากกว่า109บริษัทเน้นน้องๆที่สื่อสารภาษาไทยจีนอังกฤษได้ครับ ผมหมดสิทธิ์แล้วผมพูดจีนไม่ได้
ค่ะ
<laughs> นะ
ก็เป็นอีกหนึ่งภาษานะคะที่ต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าธุรกิจของคนจีนนะคะ ก็เริ่ม